รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
ไอ้เครื่องเนี้ยมัน อัดได้ทุกเสียงเลยเหรอ
ก็จริงๆแล้วก็อัดได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเสียงธรรมชาติ เสียงลม หรือว่าเสียงทะเล เสียงดนตรีก็อัดได้
งั้น ไอ้เครื่องเนี้ยมันก็ อัดเสียงหัวใจเราได้ดิ
เสียงหัวใจเหรอ
อืม
น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองดู
อ่ะ
ผมเหรอ
ป้อนอืม
เอามา
บางที ไอ้เทคโนโลยีพวกเนี้ย มันอาจจะ ไม่ได้ยินเสียงทุกเสียงก็ได้นะ
ไม่ต้องคิดมากนะเว้ย เดี๋ยวอะไรๆก็ดีขึ้นเองแหละ ไปละ เจอกัน
จะต้องไปแล้วจริงๆเหรอ แล้ว เราจะได้เจอกันอีกไหม
ทำไม เสียงหัวใจนายมัน แปลกๆ
ครับครับ
ค่ะเอ็กซเรย์ค่ะ
โอเค
โอเค
เจหนึ่งค่ะสอง take สาม
เอ้ย
พักกองจ้าไปกินข้าวกันแล้ว
ไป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 หิวข้าว
ไปกองทิพย์กันต่อเลยทุกคน
เฮ้ยแต่อยากนอนในนี้ว่ะสบายว่ะ
เออคือบรรยากาศมันดีมากนะบรรยากาศในนี้คือดีมากทุกคน
จริง
ได้เวลากองซ้อนได้เวลากองทิพย์ของเรา เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจอยเดย์วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกองถ่ายไปเที่ยว location ต่างๆซึ่งที่เราอยู่ตรงนี้พี่พี่เจิ้น
โอเค ใช่
ผมว่าโคตรจะสวยเลย
จริง จริงพี่เทปมันมันมันสวยจริงๆอ่ะคือเดินมาแล้วรู้สึกแบบว้าวอ่ะว้าวซ่าเลยว้าวซ่าไปไหน
โคตรแบบ ยืนยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ให้เขาดูบรรยากาศ
เออ
เป็นไง
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่
ยูเรกาบีชคาเฟ่ครับผมมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ป่ะยูเรก้านี้ก่อนเลย
ยูเรกาครับผม จริงๆแล้วผมว่าถ้าเกิดว่าช่วงหน้าที่จะมีคลื่นลมเนี่ยนะครับผมว่าคนต้องมาเล่นเซิร์ฟเยอะแน่
อ่า ใช่แล้วเราก็สามารถดึงบอร์ดจากตรงเนี้ยออกไปเล่นได้เลยเอาไม่ได้เหรอไม่ได้อะ
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
ของตกแต่ง ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้เขา
เดี๋ยวเขามาเห็นเข้า
เขาเขาเขาปักอันนี้ไว้อยู่ตรงนี้เหมือนหาดส่วนตัว
โอเค อยากไปตรงนู้นอยากไปตรงนู้น
มาดีพี่มา ทุกคนมา
ตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้คือ จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนี่เราก็นั่งฝั่งนี้
ถ้าจิ้นก็คงเป็นอย่างนี้มั้ง หัวใจโอ้ยหัวใจ อ๋อโอเค แล้วถ่ายรูปครับหนึ่งสองสาม อีกแบบนึง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยบ้าไม่เอาอ่ะ
ไม่เราอันนี้เรายกตัวอย่างให้ดูไง
เออยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ว่าสมมุติว่าเขามาเป็นแบบคู่รักอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มาแบบสวีทแบบนี้ได้
ใช่ ใช่
เอาสิพี่เอาดิ พี่นามขอโดรนบินหน่อยครับ เดี๋ยวเราบินมุมสูงกัน
อ่า ไป
ยูเรกา เมื่อกี้ผมผมคุยกับพี่พนักงานคนหนึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะมีเครื่องดื่มที่เป็น
อืม
signature ทำมาจากไข่เค็ม
มันจะเข้ากันเหรอครับหรือว่าไง
ใช้คำว่าเราอะใช้เอ่อตัวไข่เค็มอะค่ะทำเป็นซอสคาราเมลไข่เค็มนะคะ แล้วก็จะอยู่เป็น layer ระหว่างแบบนมกับกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นซอสคาราเมลไข่เค็มมากกว่าซึ่งให้มันมีความแบบว่ามันมันนัวนัวๆไม่ชิมก็คงแบบว่าไม่ได้แล้วล่ะ
อ๋อ อืม ไม่ได้แล้วล่ะ ไข่เค็มลาเต้
มาแล้ว
ได้แล
อุ้้ย
ว
เฮ้ยหน้าตามันแบบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เขาบอกว่า
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือไข่เค็มลาเต้
ถูกต้อง
และอันนี้ก็คือที่เห็นอยู่เนี่ยที่เป็นแบบมันเหมือนเปื้อนเปื้อนเปื้อนเนี่ยมันคือคาราเมล
คาราเมลไข่เค็มใช
ซอสไข่เค็มอ่า
่
ไอไอที่เห็นอยู่ข้างบนนี้นะครับมันก็ไม่ใช่ไข่เค็มนะแต่มันคือทองหยิบ
นี่ ดูที่แดดเลย อบแห้งใช่
อบแห้งแล้วมาทำกิมมิคให้มันดูเป็นเหมือนเหมือนไข่เค็มไข่แดงๆอ่ะ
เหมือนไข่เค็มไข่แดงเค็ม
ใช่แล้วมาโปะอยู่ข้างบน
ก่อนที่เราจะลิ้มรสชาติเขาบอกว่าต้องดื่มเป็น
ครับ ครับผม
layer ครับ
ครับก็คือ
ก็คืออย่างที่เราเห็นเป็นสาม layer นี้นะครับ เราจะต้องดื่มจากข้างล่างไปกลางและบน
อืม
แล้วก็เราจะมีแบบว่ากลิ่นของไข่เค็มเล็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเราดื่มเลยดีกว่า
ลุยเลยฮะลุยเลยฮะมา
เดี๋ยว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 ก่อนดื่มเรากิมมิคดีกว่าไหม
เอ้ยเอาสักหน่อยนะวันนี้เอาสักหน่อย
เฮ้ ย เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยมามามา กำลังฮิตเลย มา ปึ๊บ ต้องระวังนิดนึง โอเคฮะ อืม มันอะ
เฮ้ยเฮ้ย เก๋
ตอนนี้ layer กลางครับผม
เฮ้ย อ๋อถ้าเป็นตรงกลางก็จะเน้นหนักที่กาแฟหน่อย ข้างล่างก็แบบมันเหมือนเป็นนมนมอะไรเนาะ
เฮ้ยมันที่ต้องดื่มเป็นสาม layer เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแบบว่าคนเลยเนี่ยคนไปเลยเนี่ย
ครับ
ความนัวของไข่เค็มที่เป็นแบบไข่เค็มลาเต้เนี่ยมันจะไปผสมแล้วก็จะหายไปเลย
อ่า หายไปเลยพี่เขาเลยแนะนำว่าถ้าสมมติจะดื่มอย่างเงี้ยให้ได้รสสัมผัสของไข่เค็ม
ใช่ ครับ
ไม่แนะนำให้คนก็คือ
แล้วก็มี
จิ้มหลอดลงไปแล้วก็ค่อยๆดูดจากซอสคาราเมลข้างล่างขึ้นมาเรื่อยๆหน่อยขอนี่หน่อย
ครับผม โอเค โอเคอีกทีหนึ่งอีกที
ช่วงนี้เขากำลังฮิตช่วงนี้เขากำลังฮิต
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
ฟ้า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 
ฟ้าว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 
เพื่อความจิ้น <laughs> พอพอพอ
คิมิโนโตนิโกนินะ อร่อยมากทุกคนครับชิมกันได้ครับไข่เค็มลาเต้ครับ
ใช่ครับ
มันก็จะมีโซนที่เป็นแบบโซนข้างในร้านเป็นนั่งแอร์เย็นๆอะไรเงี้ยข้างในเนี่ยผมได้ยินว่ามันมีเมนูที่เป็นแบบเมนูที่เป็นเส้น
เส้น
ที่เหมือนกับว่าทางร้านเขาจะแบบทำเส้นเองด้วยนะ นี่ไง
โอ้ย อืม
ทำเส้นขึ้นมาเองสดๆเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็มีการรีดเส้นเอง แล้วก็หั่นเส้นเอง พอตักออกมาแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นคาเปลินี่แบบนี้
อันนี้ขึ้นมาจากตรงนี้ แบบนี้
คาเปลินี่แบบนี้
เราเลือกเส้นแบบนี้ไปทำเมนูได้ใช่ไหมครับอ่าเห็นไหม นี่แหละกิมมิคของร้านเขาก็คือเราสามารถเลือกเส้นแล้วก็ไป ทำเมนูในร้านได้อ่า
ครับผม เป็นไงพี่เทปชอบกินเส้นไหม
ผมชอบกินเส้นขอโทษนะครับมีเส้นครับ
ทำไมคุณต้องควงแขนเขาตลอดเวลาด้วยอ่ะ
ไม่ได้ควงมันมันมันจังหวะมันไขว้พอดีไง
เปล่า คือ เมนูที่มาแล้วต้องสั่งเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งหน้าตาเนี่ยโอ้ย แบบ น่ากินมากอ่ะ
อาหารสไตล์ยูเรก้าเนี่ยจะคำนึงถึงสามองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้คือ หนึ่ง เราคัดสรรวัตถุดิบที่ดีจากท้องถิ่น
อืม
และต่างถิ่นใส่ใจทุกรายละเอียดวัตถุดิบทำเองให้มากที่สุดให้รสชาติทุกอย่างออกมาในแบบที่เราต้องการ สอง เราตั้งใจทำอาหารที่ถูกปากคนไทยโดยประยุกต์ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นอาทิสมุนไพรไทยหมักแบบไทยแต่ไม่ทำลายเสน่ห์และตัวตนของเมนูดั้งเดิมแล้วก็ข้อที่สามคือเราสร้างสรรค์ประยุกต์พลิกแพลงต่อยอดด้วยความเข้าใจให้เมนูคลาสสิก ในใจใครหลายๆคนให้กลายเป็นเมนูที่มีสีสันมากยิ่งขึ้น
ใช่
นี่คอนเซ็ปต์ของร้านเขาก็เก๋นะ
คือใครมาเนี่ยเขาแนะนำเลยว่าจะต้องสั่ง
ครับ
นี่เขามาเสิร์ฟด้วยโหลแก้วอันนี้ เรียกว่าโชกุปันกอนคาเล่บรีชีส lemon curd นั่นเองครับ คือแป้งเนี่ยเขาสั่งตรงมาจากญี่ปุ่น แล้วก็ทำขนมปังเองนั่นเอง
ครับ
ใช่ คือแฮมแก้มหมูเนี่ยเขาผลิตมาจากแก้มหมูจริงๆนะครับ มันจะแบบว่ามีความนุ่มๆ แล้วก็ตัดด้วย lemon curd คือกลิ่นเลมอนเนี่ยนำมาก
เออใช่ โหเลมอนชัดเจนมาก
อืม อร่อยอ่ะ
ครับแซนด์วิชครับผมก็คือข้างในก็ไอตัวแป้งเนี่ยก็เป็นตัวแป้งแบบเดียวกันเป็นเป็นแป้งอะไรนะที่พี่บอกเมื่อกี้
ใช่ครับแซนด์วิช อ่า โชกุปันนั่นเองก็จะมีความนุ่มๆ
อ่าจูกุปังแล้วก็
การกินแบบ American style ครับ โอ้โห เต็มปากเต็มคำ
อร่อย
พี่เทปปากเลอะ เดี๋ยวฉันให้
อืม อร่อย
พอละ
ขนมปังเนียนเพราะเป็นขนมปังจากเลยนะ
อืม โชกุปัน ส่งแป้งมาจากญี่ปุ่นแล้วก็มาผลิตเอง
ญี่ปุ่น
ขนมปังเองไอตอนนี้ เออ
คลาสสิกคาโบนาร่าครับ
เรื่องเส้นเนี่ยครับ คือไม่ต้องพูดถึงอย่างที่บอกว่าเขาทำเส้นเอง แล้วก็ ตัดเส้นเอง มันมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็กินกับไข่แดง หน่อยจริง
สปาเกตตี้หมูกรอบคั่วพริกเกลือครับแล้วก็เขาเรียกว่าไข่เค็มดาวเออ
ไข่เค็มดาว
มีความผสมผสานระหว่างอิตาลีกับไทยอ่ะ
เอามาใส่กับเส้นสปาเกตตี้
อืม
อืม แล้วก็ใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆมันมีความกรอบ
อร่อยว่ะ อร่อยอ่ะ
แต่ไม่เหนียว อืม
ลงตัว
อืม
สุดท้ายของเราคืออะไรครับพี่เจิ้น
หมึกกระตอย
หมึกกระตอย
ซอสมิโซะนั่นเองอ่า
ใช่ครีมซอสมิโซะ
อันนี้ก็จะเป็นพาสต้า
อืม
ที่เขาผลิตเองแล้วก็ทำเองกับหมึกกระตอยที่เคี่ยวด้วยน้ำตาลครับ
อืม
แล้วก็ราดซอสมิโซะลงไป
ครับ
โอ้โห น่ากินมากๆ
เมื่อกี้
หมึกกระตอยอันเนี้ย เขามีความเคี่ยวกับน้ำตาลมีความหวานเนาะ
หวานใช่ไหม
มิโซะก็จะมีความอมเปรี้ยวนิดๆ
ครับ
นอกจากนี้ที่นี่เนี่ยเขายังมีความโดดเด่นในเรื่องของพิซซ่าด้วยครับทำเองหมด
อือหือ
แม้กระทั่งแป้งก็คือหมัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเองทุกอย่างแล้วก็นำวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นถิ่นเนี่ยในเมนูนี้ครับตั้งชื่อคือพิซซ่าหน้าปลาหมึกไข่เค็ม
ครับ
พิซซ่าปราณบุเรียนอะไรเงี้ย
ครับ
มาแล้วก็เป็นคอพิซซ่าเนี่ยต้องมาลองกันครับ
อย่างที่พี่บอกถ้าถ้าเรามาถึงแล้วเราไม่กินอ่ะมันก็ไม่ได้นี่ผมลงทุนไปหน้าเตามาเลยนะ
ไหนขอดูหน่อยร้อนอยู่ไหม
อย่าอาจลองลองลองจับจานอยู่ยังร้อนร้อนอยู่เลย
เฮ้ยยังร้อนอยู่จริงด้วย
เออร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
อันนี้อันนี้หน้าอันนี้หน้าน่าจะเป็นหมึกไข่เค็มปะ
นะ ไม่ใช่อันเนี้ยเขาเรียกว่าน่ารัก เงียบเงียบกริบ มาแล้วเงียบกริบ
โอเค
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
เฮ้ยจะดีเหรอโอเคโอเค
เฮ้ย ไม่ต้องพูด
โอเค อื
เป็นไง
ม
อร่อยบอกแล้ว
ไม่ใช่อะไรคือหลอกล่อหลอกล่อ จะให้มีคนช่วยกินให้หมด
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อืม ที่เราไปถ่ายที่รถอ่ะอืม
อืม ก็สามารถจองตรงนี้เป็นห้องพักได้
อ๋อ
มันเขาเปิดเป็นเป็นบริการเป็นห้องพักให้เลยอะไรเงี้ย
เรียกว่าอาหารอร่อย บรรยากาศครบที่นอนสบาย
เครื่องดื่มทุกอย่างมีหมดคุณมาที่นี่ที่เดียวจบเลย
อืม ที่ยูเรก้า
เราก็จะย้าย location ไปถ่ายต่ออีกที่หนึ่ง
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
พี่นนท์ใกล้ถึงหรือยังพี่ที่เราจะไปอีก location หนึ่งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันง่วงๆไงมันเพลียๆก็เลยแบบเอ้ยหากาแฟสักร้านดีกว่าอะไรเงี้ยพอขับรถมาก็เจอร้านนี้พอดีเข้าไปในร้านไหม
ใช่ เออ โอเคไปเลยดีกว่า
จะได้กินกาแฟก่อนอยากหาอะไรกินกาแฟ
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
วันนี้แอบมาซ้อนซ้อนกองเนี่ย <laughs> แอบมาถ่ายจอยเดย์
โอเคใช่
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับกาแฟหอมมากเอ้ยอันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นเม็ดกาแฟค่ะ เป็นเม็ดกาแฟเป็นซิงเกิลมีมีหลายรสหลายกลิ่นอะไรอย่างนี้
เม็ดกาแฟ
ลูกค้าที่เข้ามาในร้านเนี่ยครับเราสามารถเลือกเมล็ดกาแฟได้ว่าเราจะเอาแบบไหน
ใช่ เหมือนเป็น choice เป็นเป็น choice ให้เลือก จะเลือกเม็ดแบบนี้หรือว่าจะเอาลงเป็นเม็ดของทางร้านนะคะ
ต้องเลือกเม็ดแบบนี้ดิพี่เพราะว่าอันนี้มันคือตัวโชว์
ถ้างั้นผมลองทางร้านแล้วกันจะได้สองรส
ใช่ จริงๆแล้วควรจะใช่
อ่าได้
สองแบบสองแบบ
ใช่
ได้พี่เจิ้น
สองแบบ
แต่เป็นกาแฟนม
เอาแบบทางร้าน
ใช่พี่เทปก็แบบที่เลือกแล้วกัน
ผมเอาแบบตรงเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นโทนพีช
อืม เออน่าสนใจน่าสนใจ
เออ
งั้นผมเอาโทนพีช
เอาพีชนะ
ไป
ไปหาที่นั่งกันดีกว่าฮะ
เดี๋ยวนะทำไมเราถึงเลือกนั่งตรงนี้อ๋อรู้แล้วแสงมันสวย
แสงสวยเอาไว้ถ่ายรูป <laughs> แสงสวยเอาไว้ถ่ายรูปขอชิมก่อนได้ไหมลาเต้พีชครับ
โอเค แนะนำอันนี้ก่อนนี่คือสามชั้น
ใช่ขอน้ำจิ้มแจ่วด้วยครับ
ไม่ใช่หมูเอ้ยไม่ใช่กาแฟสามชั้นเนี่ยเห็นไหม
เพราะอะไรถึงเรียกสามชั้น
มันมีสามแบบก็คือ <laughs> ข้างล่างจะเป็นนมตรงกลางเป็นกาแฟคั่วเฮาเบนสำหรับร้านนี้เขาบอกเหมือนกัน
ตรงกลางเป็น ครับ ครับ
ข้างบนก็เป็นโฟมนม
อ่า
มาก่อนชิมชนก่อน
ชนครับ Cheers bro
โอเค
Cheers bro
ต้องมาดูใกล้ๆกล้องด้วย
ชิมเลยพี่
<laughs> ชื่อขนมปังโอเคพี่เทปเรามาชิมกัน
ใช่พี่มา
คนละชิ้นเลยมา
เฮ้ยร้านนี้ก็ดูเป็นแบบเป็นสไตล์เหมือนแบบสบายๆนะ
ใช่
เดินเข้ามาข้างหน้าอาจจะเป็นแคคตัสหน่อยอาจจะมีต้นกระบองพงกระบองเพชรอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้ามาก็รู้สึกสบายๆใช่คอฟฟี่ปลาแล้วต้องบอกงี้ทุกคนว่าเดี๋ยววันเนี้ย
ชื่อว่า Coffee ปานด้วย อืม
วันนี้เรามาถ่ายซีรีส์ถูกป่ะ
ถูก
แล้ว location น่ะผมไปดูมาแล้วที่พี่ทีมงานเขาส่งมาให้อะ
อืม
location ในการถ่ายทำซีรีส์อะสวยทุกที่เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวแล้วเอาภาพมาฝากทุกคนด้วย
ระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไปถ่ายซีรีส์ต่อ
อ่า
ครับผมว่าจะมีอะไรให้หลายๆคนได้ดูกันเออ
เออ ใช่เผื่อถ่ายรูปมาฝากแล้วทุกคนเห็นแล้วอยากจะไปก็ไปตามเลย
มาปานก็มาดูเรือประมงอย่างเดียว
เออเห็นบอกว่าเป็นคนเป็นคนชอบเกี่ยวกับเรือประมงเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ชอบเรือประมงมากเพราะฉะนั้นแบบว่าผมเคยแบบว่าขับรถจากกรุงเทพมาดูเรือประมงที่ปากน้ำปราณอะไรอย่างเงี้ย
เอาเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะหนุ่มๆ
เออได้ครับพี่ไป
โอเคครับ
เอ้ย อ่า นายพี่ เมื่อกี้พี่บอกว่า คุณนี่คือแบบ expert เรื่องเรือมาก คือรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรือประมงแบบที่นี่เลยเหรอหรือไง
จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นแต่ส่วนใหญ่ ผมจะชอบแบบเป็นเรือประมงพาณิชย์ที่แบบลำใหญ่ๆเรือประมงพื้นบ้านนี่เขาก็สวยแล้วก็มีเสน่ห์เหมือนกันว้าวไปไป
พี่บอกหน่อยมันเป็นยังไง
คือต้องลงน้ำไปเลยใช่ไหมแล้วก็ไปขึ้นเรือเลยใช่ไหมโอเค
ได้ลงไปเลย
คุณเทพครับก่อนอื่นที่เราต้องไปนะครับเราต้องถอดเสื้อผ้าเพื่อว่ายน้ำไปก่อนนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ครับผม ได้ครับผมผมไม่ติดอยู่แล้วฮะ
<laughs> แต่ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่บน
ครับ
หาดทรายแล้ววิวสวยมากๆเลยดูไกลๆนั่นก็จะเป็นแบบว่าภูเขาเห็นไหม
อ่า
เขาสามร้อยยอดแล้วก็เป็นอำเภอหนึ่งที่แบบผมชอบแล้วก็เป็นมีเรือที่ผมชอบเนี่ยอยู่เยอะแล้วตอนนี้นี่ก็เป็นภาพถ่ายที่สวยมากถ้าเกิดว่าเราได้มาสัมผัสใช่ไหมเราก็จะเห็นเรือที่แบบว่า
ใช่ครับ
เอออยู่บนบกกึ่งบกกึ่งน้ำเพราะว่าเรือมันติดแห้งนั่นเองเขาเรียกว่าติดแห้งก็คือน้ำมันตื้นนั่นเองพอกลางคืนเนี่ยน้ำก็จะสูงเรือก็จะสามารถลอยออกไปจับปลาได้นะครับตอนกลางคืน
หนึ่งสองสาม
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
ทำอะไรอ่ะ
ก็อัดเสียงกีตาร์อยู่ไง
เฮ้ย โทษโทษ เออ ไอเครื่องเนี้ยมัน อัดได้ทุกเสียงเลยเหรอ
ก็จริงๆแล้วก็อัดได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเสียงธรรมชาติ เสียงลม หรือว่าเสียงทะเล เสียงดนตรีก็อัดได้
งั้น ไอเครื่องเนี้ยมันก็ อัดเสียงหัวใจเราได้ดิ
เสียงหัวใจเหรอ
อืม
น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองดู
เป็นไง
มันฟังไม่ค่อยชัดเลยอะ
บางที ไอ้เทคโนโลยีพวกเนี้ย มันอาจจะ ไม่ได้ยินเสียงทุกเสียงก็ได้นะ
ทำไม เสียงหัวใจนายมัน แปลกๆ
เรา เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว
คัดครับ
จ้า สี่สี่คอยสองเทคหนึ่ง
เย้ เสร็จแล้ว เฮ้ย
เบรก เบรกกลับมาจอยเดย์ต่อครับทุกคนครับ
เดี๋ยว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 ตอนนี้
ครับ
เรานั่งอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่นี่ครับผมปราณบุรีคาบาน่ารีสอร์ทครับ ตามคอนเซปต์เลยเราเราเราบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่า ก็ยังแบบว่าพาไปพาคุณผู้ชมไปจุดแบบถ่ายรูปต่างๆ จุดสวยๆวันนี้เราจะพามารีวิวหมดเลยไง
และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละห้องเนี่ย
ครับผม อืม
เป็นยังไงที่นี่นะครับผม
คือที่เนี่ยผมถามเจ้าของมาแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยเขาจะมีห้องอยู่หลายสไตล์มากเลย
ครับ
เหมาะสำหรับคนที่มาเป็นคู่ สอง คนก็ได้ หรือว่าคุณจะมาเป็น family ครอบครัว สี่ ห้า หก เจ็ด คน แปด คนก็มาได้
แล้วก็ในเรื่องของการจัดเลี้ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานวันเกิดอะไรต่างๆ
อืม
ที่จอดรถอะไรพร้อมครบครันครับผม
พร้อม
และอาหารอร่อยมากเขาบอก
ใช่ครับ นี้ต้องไปดูแล้วไหม ต้องพาทุกคนไปดูแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูนี่ครับ
ไป ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปครับ
เฮ้ย แต่ก่อนที่เราจะไปดูห้องเนี่ยเราเห็นป้ายนี้คือเด่นมาก
อันนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ในเครือของทางรีสอร์ทนี้เหมือนกัน แขกท่านใดที่มาพักก็สามารถไปทานร้านอาหารร้านนี้ได้ แล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษที่ร้านค้าเขาจัดไปให้ด้วยเหมือนเขาแบ่งเป็นโซน
โอ้โห
คือทุกหลังจะมีต้นไม้ใหญ่บังสายตาให้แบบรู้สึกเป็นรู้สึกถึงความส่วนตัวมากขึ้นอะไรเงี้ย
เรามาดูห้องนี้ดีกว่า
อันนี้คือ
นี่ วิลล่านี้ก็สำหรับนอนสองคนนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็เปิดประตูออกมาดูเลยเข้าไปดู
นี่
ครบครัน
ครับผม
นี่ใช่ใช่
อ่าห้องนี้ ห้องนี้คือแบบไหนเอ่ย
Family นั่นเองครับผม เรียกได้ว่ามีเตียงใหญ่สองเตียงก็คือเป็น King Size ทั้งหมดสองเตียง เพราะฉะนั้นเรานอนกันได้ทั้งหมดสี่คน
ว้าว
เห็นดิ
อันนี้เห็นบอกว่าเป็นไฮฟ์ที่ใหญ่ที่สุด
ถูก
อลังการที่สุดของที่นี่แหละ
ถูก นั่นก็คือ deluxe นั่นเอง โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห ใหญ่มากแปดท่านครับผมก็คือจะมีเตียง King Size อยู่ทั้งหมดสี่ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นเตียงหนึ่งเนี่ยก็นอนได้สองคนก็
สี่เตียง ทั้งหมดก็เป็น
ทั้งหมดก็เป็นแปด
แปดคน
มาหมู่คณะมาปาร์ตี้กันแบบโอ้โห
จัดเต็ม อันนี้ส่วนตัว
จัดเต็มครับผม
มีโต๊ะอาหารข้างหน้า คุณก็จะไปสั่งร้านอาหารอิ่มอกอิ่มใจมา นั่งทานที่ตรงนี้ก็ได้
อันนี้คือห้องจัดเลี้ยงนั่นเองครับผมซึ่ง
หรือว่าห้องสัมมนา
สัมมนา
สัมมนาโอเคสัมมนา
เออ เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นต้องบอกเลยปราณบุรีคาบาน่ารีสอร์ทแห่งนี้นะครับเขาก็มีห้องจัดเลี้ยงที่ค่อนข้างอย่างครบครันเลย
ครับ ใหญ่ใหญ่
สามารถจัดได้ทั้งงานแต่งยันงานบวช
ใช่ได้อืม
ครับเพราะฉะนั้น music ท่ามกลางห้องจัดเลี้ยงอันใหญ่โตมโหฬารนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วก็มันสามารถจุได้สักประมาณเออ โห ผมว่า
ผมว่าน่าจะมากกว่าห้าสิบนะ
มากกว่าห้าสิบมากกว่าห้าสิบแน่นอน
ห้าสิบได้เลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล one two ฮ่าฮ่า one two ฮ่ากราบสวัสดีอีกครั้งกับเขียดผู้มีแขกนะครับผม
เฮ้ยแต่ผู้มีเกียรติ
ต้องขออภัยครับผม
โอเคครับนี่แหละครับที่ปราณบุรีคาบาน่ารีสอร์ทแห่งนี้ครับอย่างที่บอกว่ามีครบครันจริงๆ
ครับผมเนี่ยก็ ถ้ามา ประจวบคีรีขันธ์มาปราณบุรี มาแวะที่นี่มาเที่ยวที่นี่มาพักที่นี่ จบ
ครับ
มีอาหารอร่อยๆให้กินด้วย
ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
อีซูซุรับรางวัลเกียรติยศสุดยอดองค์กรแห่งปี Thailand Top Company Award สองพันยี่สิบสอง ต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด พณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวรรณชัย ประธานในพิธี ให้เกียรติมอบรางวัลเกียรติยศสุดยอดองค์กรแห่งปี Thailand Top Company Awards โดย อีซูซุได้รับเลือกให้รับรางวัลในฐานะที่เป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดของประเทศ ในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ และชิ้นส่วนยานยนต์ โดยคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัดเป็นผู้รับมอบ ณ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัล กรุงเทพ คุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด รับมอบรางวัลแบรนด์รถปิกอัพที่น่าเชื่อถือสูงสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นผลจากการสำรวจและวิจัยความน่าเชื่อถือของแบรนด์ รวมถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคทั่วประเทศ โดยนิตยสาร Brand Age ซึ่งแบรนด์ อีซูซุได้รับคะแนนความน่าเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่งในหมวดยานยนต์ กลุ่มประเภทรถปิกอัพ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัล Market Leader Brand Award ซึ่งเป็นการคัดเลือกแบรนด์ที่มีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษ จากการดำเนินกิจกรรมทางการตลาดและการส่งเสริมการตลาด รวมถึงการมีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุด และเป็นผู้นำทางการตลาดอีกด้วย
ขอขอบคุณ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ช็อป King Power ออนไลน์ได้ง่ายๆ พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could. Oh.